สวัสดีครับพบกับครัวแลนด์เดอร์นะครับ วันนี้เสนอเมนู อ่อมเอียนนะครับ หรืออ่อมปลาไหลนะครับ อ่อมสูตรเหนือนะครับ เครื่องก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ผักชี ใบเลื่อยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็เอาปลาไหล มาลวกนะครับ ลวกแป๊บเดียวนะครับ ไม่ต้องลวกนานนะครับ ลวกพอ เอา เมือกมันออกนะครับ แล้วเราก็เอามาช้อนมาขูดนะครับ ลวกต้มน้ำให้ร้อนๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาผ่าท้องนะครับ เอา ไส้มันออกนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นพอคำนะครับ ต่อมาก็ มา ตั้งน้ำนะครับ ตั้งน้ำมันนะครับ ตั้งหม้อใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็เอาพริกลาบ สูตรเหนือนะครับ พริกแกงอ่อมนะครับ เราก็มาผัด ให้มันหอมก่อนนะครับ ผัด พริก ให้หอมนะครับ เสร็จแล้วก็เอาปลาไหลลงนะครับ ปลาไหลที่เราหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ลงไปผัดให้หอมนะครับ ผัดกับน้ำพริกนะครับ น้ำพริกน้ำมันนะครับ ผัดให้หอมเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่ลงไปหน่อยนึงก่อนนะครับ ให้น้ำพริกกับ น้ำเข้ากันนะครับ แล้วก็มาหั่น ตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็ข่านะครับ เสร็จแล้วก็มาหั่น ผักชีไปเรื่อยนะครับ แล้วก็อ่อมทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ให้ปลาไหลสุกนะครับ นี่อ่อม สูตรเหนือนะครับ อ่อมเอียนนะครับ อ่อมไปเรื่อยนะครับ ให้ปลาไหลมันสุกนะครับ เสร็จแล้วก็มาปรุงนะครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ ผงนัวนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เลือดนะครับ อันที่จริงมันต้องใช้เลือดปลาไหลนะครับ อันนี้เราใช้เลือดวัวนะครับ ใส่เลือดลงไปนะครับ อันนี้ก็ใส่ดีลงไปนิดหน่อยนะครับ ตามชอบนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ อ่อมมันจะขมนิดนิดนิดๆนะครับ จะอร่อยมากนะครับ ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ผักชีไปเรื่อยลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ตักใส่ชามได้เลยนะครับ พร้อมทานครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่อมปลาไหลนะครับ สูตรเหนือนะครับ มาชิมกันเลยนะครับ สุดยอดนะครับ อีกคำนึงนะครับ ที่เราซดน้ำเน้นๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแลนด์เด้อด้วยนะครับ